สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับ ผม จะมา บอกเลขของแม่แต้ม แม่แต้มครับ เราเราความฝันให้ผมฟังเนี่ยหลายงวดแล้วครับ ส่วนใหญ่ เราฝันอย่างไรครับ แกจะถูกเลขสามตัวซะส่วนใหญ่ มื้อนี้ที่ว่าผมได้คุยกับเราเนี่ย จะเชิงว่าเป็นเลขความฝันไหม มันกับ ไม่ใช่แบบตรงๆสินะครับ งวดที่ว่าเคยออกเก้าศูนย์เจ็ดน่ะ ผีไตหงครับ บอกเลขแล้วก็เอาเลขมายื่นให้ครับ บอกว่าให้ซื้อตัวละหมื่นคูณหมื่นน่ะ งวดนั้นครับเสียดายแม่แต้มแกไม่มีเงินซื้อแกก็เลยซื้อแค่ไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าก็ได้เงินหลายพอประมาณหนึ่งเหมือนกัน ล่าสุดงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ แม่แต้มแกจุดเลขธูปได้ หกเก้าศูนย์ ตรงๆเลยครับสามตัว ซึ่ง ล่าสุดเนี่ยหนึ่ง มิถุนายนหกเจ็ดแม่แต้มแกก็จุดธูป เรียบร้อยครับ ผมก็เลยบอกว่า อยากเอาตัวเลขตัวเนี่ยมาให้ทุกคนได้ พิจารณาครับ ออกไม่ออกไม่รู้ครับแต่ที่แน่คืองวดที่ผ่านมาเมื่อกี้คือแม่แต้มแกก็ได้สามตัวงวดนี้เผื่อมันจะมา มันอาจจะเข้าอีกผมก็เลยเอาให้ทุกคนในเบิงแล้วแต่ใครเห็นนะครับแล้วแต่ใครชอบ ซึ่ง งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้แม่แต้ม ก่อนที่ว่าแม่แต้ม อ่าแกจะฝันเนาะ แกกับไปธุระมา แล้วแกก็มาจุดธูป หลังจากหลังจากที่จุดธูปยามเช้าแล้ว เห็นไหมครับจุดธูปยามยามเช้าเสร็จ ตอนเย็นแกไปฝัน ฝันดีนะฝันดีประมาณหนึ่ง ว่าตัวเองนี่คือได้ไปไหว้ พระ เหมืองเหมือนอ่าเหมือนกับเมืองคนจีนนะวัดเมืองคนจีน นี่แหละที่ไปที่มาของหกเก้าศูนย์ งวดนี้ครับแม่แต้มแกจุดธูปได้เลข ได้เลขอีกอย่างล่ะ แล้วแต่คนมองครับ แต่ว่าผมขอบอกก่อนว่าแว็บแรกที่ว่าแม่แต้มแกเห็นน่ะ แกมองเห็นเป็นเก้าแปดศูนย์แว็บแรกเลย แม่แต้มแกมองเห็นเป็นเก้าแปดศูนย์เพราะว่าตัวตัวกลางเนี่ย มันไม่ค่อยชัด มันไม่ค่อยชัด แว็บที่สองเนี่ยแกมองดีๆมันเหมือนเก้าเก้าศูนย์ แล้วก็แน่ไปแน่มาเนี่ย ตัวกลางเนี่ย ถ้าไม่เป็นแปดก็เป็นสามมันวะ แว็บแรกเก้าแปดศูนย์เว็บสอง เก้าเก้าศูนย์เว็บสามคือเก้าสามศูนย์ นี่คือเลขที่แม่แจ้ไอแม่แต้มแกจุดครับหนึ่งมิถุนายนหกเจ็ด กลองพิจารณาเบิงผมก็เอาตัวเลขใหม่ตัวในพิจารณาแล้วแต่คนมองครับแล้วแต่คนมองนะเพราะว่าตัวกลางมันไม่ชัด ถ้าหากว่าบางคนอ่ะมองได้เลขตัวไหนขอให้ทุกคนได้โชคครับ เนาะครับเนาะขอให้ทุกคนได้โชค ผมก็เลยว่าก็แล้วแต่ แล้วแต่ว่า แม่จะซื้อตัวไหนก็ขอให้ถือครับ อันนี้คือผมเอาตัวเลขแนวทางของแม่แต้มมาให้โทนพีนาอาจจะเป็นโค้งสุดท้ายก็ได้ครับเนาะเพราะว่าเมื่อกี้แกก็ได้ประมาณหนึ่ง มันชัดนะแกก็เลยบอกว่าอาจจะไม่ได้กลับเยอะแต่งวดเนี่ย เลขธูปตรงกลางเนี่ยมันไม่ชัด ก็เลยอาจจะมอง ไม่เหมือนกัน นิดหน่อยครับ แต่ถามว่าเลขเก้ากลายเป็นเลขหกได้ไหมแม่แต้มแกก็ซื้อนะครับไม่ใช่ว่าแกจะซื้อแค่เก้าแปดศูนย์นะแกก็ไปซื้อ กันไว้นะอาจจะเป็นหกแปดศูนย์ หกเก้าศูนย์ตัวเดิมหรืออาจจะเป็นหกหกศูนย์หรือหกสามศูนย์เนี่ยนี่คือแม่แต้มแกซื้อครับ แต่ว่าผู้ใดสิไปกลับหรือบ่กลับก็ไม่เป็นไรแต่ว่าแม่แต้มแกก็ไปกลับเล่นใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าความฝันก่อน งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้แม่แต้มแกจุดธูปเสร็จแล้วก็คืนนั้นแม่แต้มแกฝันว่าแกได้ไปไหว้พระอยู่ในเหมือนกับ วัดวัดคนจีนใช่ไหม ล่าสุดครับ งวดวันที่หนึ่งเนี่ยที่ว่าแม่แต้มแกจุดได้เก้าแปดศูนย์ เก้าสามศูนย์เนี่ย คือแม่แต้มแกจุดเสร็จปุ๊บตอนเย็นมาแกมาฝันว่าแกได้ไปวัดของคนจีนเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับไม่แน่มันอาจจะออกเหมือนเหมือนงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็ได้ แต่ว่างวดนี้คือ ไปวัดคนจีนเนี่ย มันแปลกกว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ตรงที่ว่า แกไม่ได้ไปไหว้พระแต่แกไปไหว้ศพครับ งวดเมื่อกี้แกไปไหว้พระ มันยังออกหกเก้าศูนย์ งวดนี้แม่แต้มฝันว่าได้ไปวัดของคนจีนและไปไหว้ศพ ของคนจีนครับไม่รู้ว่าเป็นศพใคร แกกับเขาไปในงานครับเขาใส่ชุดสีขาวเหมือนลักษณะเหมือนกับคนกินเจครับเต็มไปหมดเลย ผมถามว่าแล้วรู้จักใครไหมในในความฝัน บ่ฮู้จักไผจ้าคนเลย แต่ในงานนะคือเขามีเหมือนกับตู้จีน เหมือนกับว่าเขาจะตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะแต่ละแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับเรียงกันลาบสาบเลย เหมือนกับเขาจัดโต๊ะจีนสักอย่างครับแต่ทุกคนใส่ชุดขาวทั้งทั้งหมดเลย มองใส่มองขวามองหน้า เป็นคนจีนอ่ะเป็นคนจีนเหมือนกับไอ้ ไทยบ้านเขาเนี่ยครับเป็นคนจีนแต่ว่า แปลกตรงที่ว่าคนจีนเนี่ยแล้วก็จะมีโต๊ะเหมือนกับเขาเซ่นไหว้ใช่ไหม มีพวกผลไม้มีพวกเป็ดพวกไก่ใช่ครับแล้วก็เขาตั้งโต๊ะแล้วก็คนยืนตั้งโต๊ะคนยืนซึ่งแม่แต้มแกก็เดินครับเดินไปเดินไป ตอนแรกน่ะตอนที่ไปเนี่ยคือไม่รู้หรอกว่า มันมีงานอย่าง หูแต่ว่ามีแต่คนจีนน่ะแล้วก็มี เขาของเต็มหมดเลย แม่แต้มก็ได้เดินไปครับเดินไปเดินไปไปเดินไปเดินไปเดินจนสุดคนเนี่ยคือเยอะมากข้าวของก็เยอะมาก บัดพอไปฮอดสิ้นสุดครับแม่แต้มเห็นโลงศพครับเขาตั้งอยู่ โลงใหญ่มากและก็เขาจัดดอกไม้ธูปเทียนนี่คือแบบอลังการงานสร้างมาก มีแต่คนจีนแบบเต็มหมดเลย ถามมาคนจีนนี่คือไม่ได้พูดจีนหรอกครับก็คือแบบ คนไทยเท่าไหร่แต่ว่า อาจจะเป็นเชื้อสายจีนสินะครับ แม่แต้มก็ใส่ชุดขาวนะในความฝันใส่ชุดขาวนี่แหละ แกกับหูสินะครับไม่รู้จะไปไหน เห็นเขายางตามเลียงไปครับแม่ไอเขาไหว้ก่อนไหว้ศพเสร็จแม่แต้มก็ได้เดินเข้าไปแล้วก็ไหว้ศพ ไม่ได้จุดธูปนะไม่ได้จุดธูปไม่ได้อะไรเลยแค่เดินเข้าไป คำนับ ไหว้ศพแล้วก็เดินออกมาครับ ตอนที่เดินเข้าไปมันก็จะมีโต๊ะเหมือนกับผลไม้เป็ดหมูใช่ไหมครับวางเต็มอยู่เดินออกมามันก็เป็นลักษณะแบบนั้นเป๊ะเลยครับมีพวก เห็ดเป็ดไก่ผลไม้ครับหลายๆอย่างเต็มหมดเลย แกจำไม่ได้หรอกครับว่าเป็นงานศพใครแค่คน มองซ้ายมองขวาแกก็ยังไม่รู้เลยว่าเป็นเป็นไผ่ จู่ๆแล้วตัวเองได้ไปไปอยู่จุดนั้นได้ยังไงก็ไม่รู้ นี่คือความฝันของแม่แต้มครับ ฝันบ่ยากหรอกฝันสั้นฝันว่าตัวเองได้ไปร่วมพิธีแบบงานศพของคนจีนสินะครับประมาณนั้น ผมถามนะว่าแล้วในความฝันคือแม่แต้มได้กินอะไรไหมในความฝัน แกบอกว่าแกหิวนะ แกหิวผลไม้หิวไก่หิวเป็ดนะที่ว่าเขาไอ้ ตั้งไว้ในโต๊ะน่ะ มันหอมมาก แต่ได้แค่กลืนน้ำลายแล้วก็เดินไปเดินตามเขาไป หิวมาก แต่ไม่กล้าขอ เขากระบริหายพร้อม เพราะว่าคนที่เดินก่อนหน้าแม่แต้ม เขาก็ไม่ขอเขาก็ไม่กิน แม่แต้มก็ได้ได้แค่เดินไปแล้วก็ได้แค่มอง หิวสั่นหิวจนน้ำลายไหล แต่ก็ ไม่ได้กินนะ จนไหวเสร็จยางออกมาว่าสันก็ยังท้องก็ยังร้องอยู่แต่ก็ไม่มีใครให้กินแต่ก็ บ่ได้กินคือเขา แต่ว่าคนน่ะมันเยอะมากว่าสันมีแต่คนเจ๊กคนจีน ใส่ชุดขาวเต็มไปหมดเลย แกก็เลยว่างวดก่อนฝันว่าได้ไปไหว้พระในวัดของคนจีนแล้วก็ถูกเลขหกเก้าศูนย์งวดนี้คอยได้ย่างเห็นคนเจ๊กคนจีนเต็มเลยแล้วก็ไปไหว้ศพ หรือจะ มีศูนย์อีกหรือเปล่า เราก็ว่าครับลองมึงครับเห็นบอลเลขเลขธูปที่เราจุดครับมันก็ยังมีศูนย์เลย ไม่ว่าคนซื้อเลขตัวไหนครับขอให้ทุกคนได้โชคครับไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับอาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็ได้ครับขอให้ทุกคนโชคดีมันครับขอบคุณแม่แต้มที่ให้แนวทางมา ขอให้ทุกคนครับ มันหมานถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆทุกคนครับผม